คุณยายมารศรีเจ็บหน้าอกชาทั้งตัว อ้อยเผยอาการพาคุณแม่ออกกำลังกาย อ้อยจิรวดีอิสลางกุล ณ อยุธยา ลูกสาวโพสต์ภาพของคุณยายมารศรี คุณแม่วัยหนึ่งร้อยหนึ่งปี ตอนไปโรงพยาบาล พร้อมแจ้งว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว บ่นเจ็บหน้าอกชาไปหมดทั้งตัว เลยพาไปโรงพยาบาลวิภาวดี ตรวจอัลตราซาวด์อย่างละเอียดทุกอย่างปกติดี ดีใจจัง ต้องขอบคุณน้องแต่ และโรงพยาบาลวิภาวดีเป็นอย่างมากที่เอาใจใส่และให้ความสะดวกกับคุณแม่นะคะ ก่อนจะโพสต์คลิปพาคุณแม่เต้นออกกำลังกาย พร้อมทั้งบอกว่า วันนี้ก่อนไปทำงาน พาแม่ออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆ พอแม่ดูคลิป บ่นใหญ่เลยว่าทำแม่แก่ หลังโก่งแบบนี้ ห่วงสวยตลอดเลยคุณนายแม่ แฟนคลับแห่ชมคุณยายน่ารักและเก่งมากๆ พร้อมทั้งชมครอบครัว ดูแลคุณยายอย่างมีความสุขด้วยอาทิ รักคุณยาย คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคุณแม่อารมณ์ดีตลอด ขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงนะครับคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคุณยายโชคดีมาก คุณยายโชคดีมากที่มีลูกดูแลเอาใจใส่แบบนี้ นี่คือความสุขที่สุดของชีวิตคนเป็นแม่แล้ว คอมเมนต์ถัดมาบอกว่าน่ารักทั้งคู่เลยค่ะเป็นต้น ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ